ช่วงครับวันนี้มีข่าวว่ามีคนแอบอ้างเอาภาพแล้วก็ชื่อนะของผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเนี่ยไปหลอกยืมเงินข้าราชการฮะดังนั้นฮะนี่เป็นภัยออนไลน์อีกรูปแบบหนึ่งครับที่ติดอันดับ1ใน7ฮะ ต้องบอกงี้นะฮะหากว่าจู่ๆเนี่ยมีคนเอาภาพคนดังมาคนที่ว่าน่าเชื่อถือในสังคม แล้วก็ไปยืมเงินนะครับดังนั้นคนที่ถูกยืมครับคุณต้องเอะในใจแล้วว่า มันใช่ไหม แล้วก็คุณต้องตรวจสอบไปฮะโทรไปหาเลยครับ หรือที่แน่ๆฮะขอวิดีโอคอลครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะครับที่ direct message ไปเป็นข้อความส่วนตัวคุณก็ใช้ฟังก์ชันที่อยู่ในนั้นนะครับเช่น อาจจะเป็นการ call เสียงก็ได้หรือเป็นวิดีโอคอลก็ได้ตรวจสอบไปว่าตกลงแล้วโอ้โหระดับผู้ว่าเนี่ยเขาจะมายืมเงินเลยหรือ นะแต่นี้ถ้าเกิดว่าเป็นภาพรวมนะครับ ที่บอกว่า1ใน7เนี่ยแล้วเอาภาพคนอื่นเนี่ยไปยืมเงิน ผลปรากฏว่าสถิติฮะนับรวมกันแล้ว 8,000 กว่าคดีครับมูลค่าความเสียหาย 300 กว่าล้านครับ เพื่อนๆครับหากว่าเจอคลิปนี้ช่วยกันส่งต่อครับเพราะว่ายังมีความเสียหายเกิดขึ้นแบบนี้อยู่เรื่อยๆหรือว่าใครต้องการให้เรื่องราวของคุณเป็นอุทาหรณ์ฮะคุณแจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนไทยพีบีเอสกดหมายเลข3นะครับ